You make me feel so.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผม Mono Channel นะครับ ก็ เสียงเปลี่ยนอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนหูฟังนะครับผมโอเค ก็นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ต่อกันนะครับผม โอเค ปึ๊บ part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ผลปีศาจของ มาโก้มานะครับผมตอนนี้นะครับ เรามีผลปีศาจ1 2 3 4 4ผลในตัวแล้วนะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวผมจะการเก็บตรงนี้ก่อน ไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เก็บไหนไม้ไผ่ นี่บอก ไม้ไผ่บอกเก็บ ต้องเก็บของก่อนนะผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้เก็บ นี่นะ ตัง 10 บิลี100บิลี10 บิลี1,000บิลี10บิลี100บิลี10บิลีโอเค อะไรเนี่ย มากี่นี่เก็บนี่ เต่าเก็บนี่ ธงแช้งเก็บนี่ครับเต่าออกมาดีกว่า โอเคปึ๊บปึ๊บมาเราเก็บไป ใส่ไว้นี่เขาเอามา ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคก็เดี๋ยวเราไปต่อนะผม ก็นะครับ จะมาคิดก่อนแบบ ปึ๊บโอเค ดึบอะดึบ ปึ๊บ เฮ้ยลูฟี่ สวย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  มีค่าลูฟี่เล่นอีกตัวดีกว่านี่ลูฟี่น่าจะลูฟี่ time skip ป่ะ โซโลมาจากไงเนี่ยโซโลอ๋อเน็กแมนว่ะสเน็กแมนว่ะ โอเคโซโลตายครับสเน็กแมนอ่ะลูฟี่สเน็กแมนอ่ะ โอ้ต่อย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 ลูฟี่สเน็กแมนเหรอคิดตัวเองเก่งขนาดนั้นเลยว้าว ตายนะครับ ก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อจะตกน้ำตกน้ำตกน้ำ โอเคก็ <coughs> โอ้โหเดี๋ยวนะ ออกมาไม่ถึง5นาทีมืดซะแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ ผมขอเข้าไปนอนก่อน ออกมายังไม่ถึง5นาทีก็มืดแล้ว แม่งเอ๋ย งั้น เอ้ย เดี๋ยว โอ้ ใครดู ชิบหาย มาไงเนี่ย อย่าพึ่งนะ กูขอนอนก่อน โอเค อย่าเพิ่งหายนะ อย่าเพิ่งหายนะ อยากตบไคโดเล่นว่ะวันเนี้ย ทำไมกันวะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยหายไปแล้ว โอ้ย ไม่นะ โอ้ จะตบไคโด จะได้ตบไคโดเล่นซะแล้ว อยู่แล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย เมื่อกี้ไคโดเกิดแถวเนี้ย แล้วก็หายไปแล้วอ่ะ เอาจริง แม่งเอ้ย เนี่ย เกิดแล้วก็ทิ้งลูกน้องไว้ เราเบื่อมึงว่ะไอ้เหี้ยไคโด โอ้ย ก็เดี๋ยวนะ เราก็จะเดินทางกันไปเรื่อยๆนะผม เผื่อเจออะไร ปึ๊บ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  พรุ่งนี้ปล่อยมันไปนะ ตีเราไม่เข้าก็ปล่อยมันไป เราไม่อยากไปยุ่งกับมันแล้วขี้เกียจ งั้นเราจะไปกันต่อ ใครเนี่ยเหี้ย เรายังไม่ได้ฆ่าหนวดขาวใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ถ้างั้นเราก็ต้องไป ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะผม ถ้าเกิดได้ยินเสียงดังก็ต้องขออภัยจริงๆ โอเค เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ศพไปตบศพเล่นดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ตก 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 โอเค ดีนะกูเป็นโลเกีย ดีนะกูเป็นโลเกียที่หาย เฮ้ย อะไรเนี่ย แม่งศพ อุซบ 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 นี่ บังโก โอเค ได้ผลได้มาด้วย สวย ผลอิโตะ อิโตะ อิโตะ ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิดผลได้ โอเค ปึ๊บ นิโคโรบิน อยู่แถวนี้ ชอปเปอร์ก็อยู่แถวนี้ด้วย ซิลเวอร์เรลี่ก็อยู่แถวนี้ โอ้ ซิลเวอร์เรลี่กูไม่อยากไปยุ่งด้วยแล้วแม่งแรงหาย ราชานรกเรลี่ ทางนี้เคยไปยังวะ จำไม่ได้แฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป้งเอาหมุนดิหมุนหมุนหมุน ปึ๊บโอเค ฮาคิอ่ะฮะ ค่าหัวเลเวล49ค่าหัว662ล้านเหรอ ไม่อยากรู้ค่าหัวกูตอนเนี้ยเฮียแบบเนี้ย ไออันเนี้ยสมุดเนี้ยเปิดไม่ได้ เดี๋ยวนะครับขอเช็คสักครู่ Luffy is the new world เนี่ยทำไมค่าหัวเปิดไม่ได้วะ ทิ้งก็ไม่ได้ก็หัวก็ดูไม่ได้กูระเบื่อ นี่ใช้ได้ไหม เอ๊ะ เนาะช่างมันชิบหาย ค่าหัวก็ดูไม่ได้อะไรวะ ตอนนี้อยากรู้ค่าหัวตัวเองมากแล้วเพราะว่าฆ่าไปหลายคนมากอยากรู้ว่าค่าหัวตอนนี้ขึ้นอยู่เท่าไหร่ ผมว่าอย่างน้อยก็น่าจะอยู่สัก 2,000 ล้านน่าจะได้อยู่ ละมั้ง ตอนก่อนที่นั้นยังไม่ได้ฆ่าสี่จักรพรรดิก็อยู่ประมาณ 1,100 ล้านตอนนั้น แต่พอผมฆ่าจักรพรรดิไปปุ๊บมันก็น่าจะเด้งค่าหัวผมขึ้นไปได้เยอะอยู่นะเฮ้ยนั่นมัน อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นเดี๋ยว เปิดมือก่อน ซื้อผ้าคลุมแป๊บ นี่อะไรจุดละ ลองดูลอง อะไรไม่รู้ อะไรอ่ะเอ้ยเจอจินเบ ตกจินเบแป๊บจินเบมาทำอะไรในทะเลทรายเนี่ย ขาเต็มขาเต็ม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายเดี๋ยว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  เดี๋ยวกูจะตายฮัลโหลไอ้เหี้ย เอาดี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  ถ้ามี skill ระยะไกลยิงทำอะไรกูไม่ได้นะปล่อยก่อน <coughs> โอ้ย เอาดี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  เอาดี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  เจ็บบ้างไหมเนี่ยอาจินเบ อะดึบอะดึบ อะดิจินเบอะดิ อะดิจินเบมาดิมาดิจินเบจังเออจินเบคงจินเบจังจินเบจังอะไรล่ะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะผม เอ้ย สักครู่นะ โอเคกลับมาแล้ว อ้อลืมไปว่ากูมีผลปีศาจชิบหาย ชิบหาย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  ลืมไปว่าผมมีผลปีศาจจะลงน้ำอย่างเดียวเลย นิโคโรบิน โอเคตาย เทรด ไม่มีอะไรที่ ไม่มีอะไรที่ดีๆเลย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ โอ้ยทำไมมันไม่จมหรอกเฮ้ย อืม นี่มันที่ไหนเนี่ย ฟูจิโทระอีกแล้ว นี่มันที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะมีกล่องด้วย เอ๊ะ นี่ที่ไหนอ่ะ ไม่มีอะไรในกล่องสักอย่าง นี่ แน่ เอ๊ะ ปึ๊บ มีอะไรไหม เรียกในกล่องข้างล่าง อะไรอ่ะในกล่องไม่มีอะไรเลยมีเพื่ออะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อุ๊ยไดมอนด์ อะไรกันเนี่ย เอาข้าวโพดไอ้ ขนมปังมา ขนมปังเอาขนมปังมา ปังขนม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 ปังมา หมู่บ้าน NPC จะไม่ผิดมันต้องมีกล่องใช่ไหม กัปตันคิดนี่หว่าเล่นกัปตันคิดหน่อยละ เฮ้ยเดี๋ยว กี่กล่อง โอ้ยโอ้โหแรกทำอะไรกัน โอ้จะตายเอ้ยเอ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตายนี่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  ที่กัปตันคิดไม่ปล่อยแรงจริงไอ้เหี้ยอะไรวะ ถ้าเกิดว่า โอ้ยเดี๋ยว ฮ่าฮ่า เป็นแอมกูหรอกกัปตันคิดเอ๋ย เรียบร้อย เรียบร้อย บอกเลยว่ามีแต่ตายกับตายอ่ะ ตายโอเค โอ้ติดสถานะ ติดสถานะหิว ติดสถานะหิวทำไงดี ไม่ใช่ดิกูต้องกองที่หาย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปเข้าพีระมิดตรงนู้นก่อนดีกว่า เห็นพีระมิดอยู่ ไปเข้าพีระมิดก่อนแล้วกันโอเค โอ้ยทำไมหายี่ก่อนชอบออกไปเองเนี่ย โอเคไปเข้าพีระมิด เซเวนี่ นิโคโรบินธรรมดาโอเค ไป เดี๋ยวนะ ต้องลงตรงนี้ ทุบก่อนทุบก่อน ทุบก่อนดูได้ เอามาให้มันทองเอามา เฮ้ยมีชิ้น นี้ หัวแทง ดัก ไม่มีอะไรเดี๋ยวจุดไฟก่อนจุดไฟ ไม่มี ไม่มีโอเค อันนี้ โอ้มืดมาก ทางนี้ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนี่วิธีจุดไฟนะครับโดยไม่ต้องใช้ทอส ไปเถอะ จุดไฟเดินจุดไฟไปแล้ว โอ้นั่นเรือดิโอ้โห นานๆทีจะเจอเรือสักลำโอ้ my god ว้าว สุดยอดไปเลย นานๆทีจะเจอเรือสักลำ เดี๋ยวนะเรือนี้เข้ามาแล้วด้วยไอ้เหี้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่งอุตส่าห์ดีใจไว้ได้เจอเรือสักลำแม่งเอ้ยสุดท้ายกูเข้ามาแล้วอะไรวะ ไปออกปุ๊บปุ๊บโอเค เดี๋ยวไปทางนี้ เดี๋ยวจุดไฟไปแล้ว ปุ๊บ นิโคโรบินซิลเวอร์เลดี้แล้วก็พวกโจรสลัดธรรมดาธรรมดาเยอะแยะ ขอดู ของนะครับ โอเคไม่มีอะไร ไปเร็ว <coughs> โทษด้วยนะ พอดีเสลดขึ้นคอ ขออภัยด้วย ไปกันต่อ เดี๋ยว ของบ้าน ไปต่อ โอ้ย ไฟ ไฟ ไปต่อนะครับ จุดไปเลยนะ ปกติเดินทางไปอย่างเงี้ย ปกติจุดไปเลย ฟึบ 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 เดี๋ยวนะครับ โอเค เดินวนกลับมาที่เดิมสุดท้าย มันไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะ สุดท้ายก็เดินวนกลับมาที่เดิมเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตรงนี้เป็นทุ่งหญ้า สวย ทางนี้ก็แล้วกัน โอเค เดินไปครับ เดินไป เฮ้ย ต้องเทส ฟึบ จุดไฟไม่ได้ ชิบหาย ฝนตก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะ จะขุดตรงนี้แหละ ขุดตรงนี้ลงไปเลย ปึ๊บ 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 ไปอีก อีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะ ตกครับ ชิบหายแล้ว เราไม่มีทอร์ช ปึ๊บ ก็นะครับผม คลิปในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องมาเดินทางกันเริ่มใหม่ตลอดนะครับ โอเค ก็นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค ก็แล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้